จะต้องฮื้อนิ่งๆก่อนออกก็จะต้องมีสมาธิกันเพราะว่าใจจำนวนฝีพายจำนวนหนักตัวนะเจ้าความพร้อมก็ต้องหนักกว่านะเจ้าไปแล้วเจ้าออกไปแล้วสำหรับกูนี่เจ้า
เป็นประเภทเหือใหญ่ในกู้ที่สิบล่องน้ำที่สองกับสิงห์ชินาธิปพี่น้องบ้านผาขวางสายน้ำทางทิศตะวันตกสาววารีพี่น้องบ้านดอนตันสายน้ำทางทิศตะวันออกกับพี่น้องตอนนี้ตีกู้กันมาเป็นหม้อเป็นมวยกันออกมาสายน้ำทางทิศตะวันออกเป็นสายน้ำทางทิศตะวันตกกับผาขวางผาขวางเริ่มเบียดขึ้นมาผาขวางเบียดขึ้นมาสิงห์ชินาธิปพี่น้องบ้านผาขวางสายน้ำตะวันตกนำมาหน่อยหนึ่งนำมาหน่อยหนึ่งสาววารีสาววารีของพี่น้องบ้านดอนตันสายน้ำตะวันออกเลยบีจีกันขึ้นมาจีขึ้นมาดอนตันจีขึ้นมาผาขวางยังหนีอยู่ผาขวางหนีผาขวางหนีดอนตันจีขึ้นมา
จีขึ้นมาจีขึ้นมาดอนตันจีขึ้นมาสาววารีสาววารีพี่น้องบ้านดอนตันอยู่สายน้ำตะวันออกเลยบีจีขึ้นมาจีขึ้นมาสาววารีขึ้นมาสิงห์ชินาธิปสิงห์ชินาธิปพี่น้องผาขวางเอ้ยผาขวางจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนดอนตันขึ้นมาดอนตันเลยบีจีขึ้นมาผาขวางผาขวางจะอยู่ได้ก็ผาขวางหนีแล้วพี่น้องเอ้ยผาขวางเตะเตะผาขวางเตะขึ้นมาผาขวางเตะขึ้นมาเลยขึ้นมาผาขวางหนีออกไปไหนหนีไปไหนดอนตันขึ้นมาดอนตันเลยบีจีขึ้นมาสาววารีสาววารีพุ่งจะโลจะโลขึ้นมาพุ่งจะโลจะโลขึ้นมาเป็นสาววารีสาววารีดอนตันขึ้นมาขึ้นมาผาขวาง
ยังหนีอยู่ครับสายน้ำทางทิศตะวันตกครับผมพี่น้องเป็นสิงห์ชินาธิปชินาธิปผาขวางยังหนีดอนตันอยู่ดอนตันสาวารีสาวารีว่าจะได้ยังเต่าตุ้ยมาอยู่สาวารีต้องอาต้องจีต้องบีต้องอันละสิงห์ชินาธิปยังหนีออกมาผาขวางยังหนีดูดอนตันตัวจีบีอันขึ้นมาดอนตันตัวขึ้นมาอันขึ้นมาผาขวางยังหนีชินาธิปหนีออกมาสาวารีตัวขึ้นมา
เบอร์ตัวขึ้นมาผาขวางหนีเลยครับผาขวางหนีหนีหนีสายน้ำตะวันเป็นผาขวางสาวารีเบอร์ตันสายน้ำตะวันบ้านดอนตันสาวารีเบอร์ตันสายน้ำตะวันจี้ขึ้นมาเป็นระเบิดเฮียใหญ่ครับระเบิดเฮียใหญ่จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาบ้านเดนตันเอาบ้านบ้านเดนตันเดนตันเดนตันจี้ขึ้นมาสิงห์สลิปผาขวางหนีหนีหนีแล้วปากันเข้าสู่เส้นชัย
กรรมการเจ้าธงสีน้ำเงินครับสายน้ำทิศตะวันตกครับพี่น้อง